สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และตอนนี้ท่านผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมในช่อง HakiHardzer นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาแปลภารกิจนะครับ ซึ่งก็คือภารกิจอันนี้ โดยการกดเข้าไปตรง Mission นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้ออันนี้นะครับ นั่นก็คือหัวข้อ Weekly นะครับ หรือว่า รายสัปดาห์นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มที่ภารกิจที่ 1 กันเลย ดึงธงมากกว่า 1 ครั้งและชนะโหมด 60 Second Battle 1 ครั้ง ภารกิจต่อไปใช้ค้อน 80 อัน แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่อันก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ภารกิจต่อไป KO ศัตรู 1 ตัวด้วยท่าสีแดงในแรงค์ ส่วนถ้าอยากทำภารกิจอันนี้ให้เสร็จนะครับ เราจะต้อง KO ศัตรูทั้งหมด 15 ตัวด้วยกันนะครับ ภารกิจต่อไป KO ศัตรู 1 ตัวด้วยท่าสีน้ำเงินในแรงค์ KO ศัตรู 1 ตัวด้วยท่าสีเขียวในแรงค์ KO ศัตรู 1 ตัวด้วยตัวละครสายโจมตีในแรงค์ KO ศัตรู 1 ตัวด้วยตัวละครสายป้องกันในแรงค์ ดึงธง 1 ครั้งด้วยตัวละครสายสีแดงในแรงค์ ดึงธง 1 ครั้งด้วยตัวละครสายสีน้ำเงินในแรงค์ ดึงธง 1 ครั้งด้วยตัวละครสายสีเขียวในแรงค์ ดึงธง 1 ครั้งด้วยตัวละครสายวิ่งในแรงค์ ต่อไปภารกิจสุดท้ายนะครับก็คือ ทำภารกิจหมวด Weekly ให้สำเร็จ 5 ภารกิจนะครับ ส่วนถ้าอยากทำภารกิจอันนี้เนี่ยให้เสร็จทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับก็คือ 50 ภารกิจนะครับ ของหมวด Weekly นะครับ ถ้าภารกิจหมวดอื่นอันนี้ไม่นับนะครับ สำหรับคลิปการแปลภารกิจ Weekly นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง ขอบคุณครับ